สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเกตจะมาสอนวิชานาฏศิลป์ไทย เรื่องวิวัฒนาการนาฏศิลป์ไทย และการแสดงโขน นาฏศิลป์ไทยแบ่งออกเป็น ห้า ยุค ห้า สมัย เด็กๆรู้ไหมคะว่ามียุคไหนบ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันเลย
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ วิชานาฏศิลป์ไทยเกี่ยวกับวิวัฒนาการของนาฏศิลป์ ก่อนที่เราจะไปดูนาฏศิลป์ไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวัฒนาการของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ครูได้แบ่งออกมาเป็น ห้า ยุค ห้า สมัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า ห้า ยุค ห้า สมัยนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ยุคที่หนึ่งนะคะ สมัยน่านเจ้า สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสมัยแรกกันเลยนะคะ เขาเรียกว่าสมัยน่านเจ้าค่ะ จากแผนที่ที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าสมัยน่านเจ้านะคะ จะอยู่ในแผนที่ที่เป็นสีแดงที่ขีดเอาไว้วงกลม บริเวณนะคะ อยู่ใกล้เคียงกับประเทศจีนนะคะ ส่วนด้านบนก็จะอยู่ในประเทศไทย เอ่อ เรามีความเชื่อกันว่าชาวไตเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในอาณาจักรล้านนา โดยได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนำติดตัวลงมาด้วย สืบค้นได้ในประวัติศาสตร์นะคะ นิยายของชาวไตเป็น เรื่องเป็นราวเป็นตัวละคร ก็มีการเล่าเรื่องตัวละครต่างๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นิยายของชาวไตนะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่อง นามาโนลา หรือนางมโนลา จากนิยายของชาวไตนะคะ เรายังสืบค้นการละเล่นนะคะของชาวไตด้วยนะ ได้ มีการละเล่นเกิดขึ้นมาสองการละเล่นนะคะ ก็คือการละเล่นการละเล่นแรกเนี่ยคือ ระบำหมวกนะคะ แล้วก็การละเล่นอ่าที่สองก็คือระบำนกยูงสรุปง่ายๆนะคะ เด็กๆก็คือสมัยน่านเจ้านะคะ จะมีละครเกิดขึ้นมาหนึ่งเรื่องชื่อเรื่องนามาโนรานะคะ แล้วก็มีการแสดงนะคะขึ้นมาเกิดขึ้นมาสองชุดนะคะ คือ ระบำหมวกกับระบำนกยูง เราไปต่อนะคะที่ยุคสมัยที่สองนะคะ คือสมัยสุโขทัยนะคะ ยุคสมัยสุโขทัยเด็กๆก็น่าจะรู้เนาะว่ายุคสมัยนี้นะคะ ก็จะมีการจดเรื่องราวนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในหลักศิลาจารึกนะคะศิลาจารึกนะคะ ก็จะจดเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นในสุโขทัยรวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวขึ้นกับดนตรีและก็นาฏศิลป์โดยได้บันทึกไว้นะคะ เกี่ยวกับการละเล่นในเทศกาลกฐิน ในเทศกาลกฐินนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย การละเล่นประโคมดนตรี บรรเลงและขับร้อง และก็ยังมีการบัญญัตินะคะ ศัพท์ที่เกิดขึ้นในสุโขทัยนะคะ เกี่ยวกับศัพท์การแสดงนะคะ คือ ระบำ รำและก็เต้นนะคะถ้าระบำนะคะหมายถึงการที่ใช้ผู้คนนะคะในการแสดงเป็นจำนวนมาก เป็นการแสดงที่เป็นชุดๆ แล้วก็ไม่มีเรื่องราว คำว่ารำเนี่ยนะคะ จะมีผู้แสดงนะคะ เพียงแค่หนึ่งคนหรือสองคนนะคะ จะเน้นที่ลีลาท่ารำของผู้แสดง ส่วนคำว่าเต้นนะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ในสมัยสุโขทัยเนี่ย มีการเต้นกันแล้วหรอคะคุณครู เต้นในที่นี้นะคะ เด็กๆไม่ได้หมายถึงเต้นที่แบบว่าเด็กๆเข้าใจ แต่เต้นในที่นี้ก็คือ การแสดงโขนในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ ก็คือการแสดงที่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ชื่อเรื่องนางมโนรานั่นเองค่ะ งั้นครูสรุปนะคะ สมัยสุโขทัยนะ ในสุโขทัยก็จะมีการจดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงในหลักศิลาจารึกนะคะ แล้วก็ในหลักศิลาจารึกก็จะมีการละเล่นในเทศกาลกฐินที่เกิดขึ้นก็คือการประโคมดนตรีบรรเลงการขับร้อง และก็ได้มีหลักนะคะ บัญญัติศัพท์ของการแสดงขึ้นเอามาไว้เกี่ยวกับระบำรำเต้น และการแสดงที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ ละครที่เกิดขึ้นมาก็คือนางมโนรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะถึงยุคสมัยยุคที่สามนะคะ ก็คือสมัยสุโขทัยกันแล้วนะคะเด็กๆ ในสมัยของอยุธยาก็จะมีการแบ่งประเภท ของละครลำนะคะ จะได้รู้กันนะคะว่าการแบ่งประเภทของละครเนี่ยมีการแบ่งกี่ประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างอ่ะไปดูหนึ่งนะคะ คือการแบ่งละครชาตรี เป็นละครชาตรีเนี่ยเป็นละครเล่ ละครเล่คืออะไร ละครเล่ก็คือคณะละครที่ไม่มีเวทีนะคะในการแสดงแต่จะใช้วิธีโดยการเล่ไปเรื่อยๆ เล่ไปแสดงที่นั่นบ้างที่นี่บ้างอะไรอย่างละครชาตรีนะคะก็จะนิยมเล่นกันในภาคใต้ โดยเราก็จะคุ้นชื่อละครโนราชาตรีนั่นเองค่ะ เนื่องจากเป็นที่นิยมของภาคใต้ เป็นละครเล่ก็ได้เล่ แสดงไปในสถานที่ต่างๆ จนเกิดการเผยแพร่ไป ใน สถานที่ภาคกลางของสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ ชาตรีนะคะจะนิยมเล่นนะคะเพียงสองเรื่องคือเรื่องพระสุทนมโนราแล้วก็พระรถเมลีค่ะ ละครนะคะที่สองนะคะที่พัฒนามาจากละครชาตรีชื่อว่าละครนอก ละครนอกจะใช้ผู้ชายแสดงล้วนนะคะ บอกอยู่แล้วว่าเกิดจากเขตพระราชฐานนะคะ นอกเขตพระราชฐาน ก็เลยเรียกว่าละครนอก ละครนอกนิยมนะคะ ที่จะเล่นกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นละครพื้นบ้านก็คือละครเรื่องสังทอง ไกรทองแล้วก็คาวีเป็นต้นค่ะ ละครที่สามที่แบ่งขึ้นในสมัยอยุธยา พัฒนามาจากละครนอก กลายเป็นละครใน ละครในบอกอยู่แล้วนะคะว่าเกิดขึ้นในเขตพระราชฐาน ใช้ผู้แสดงเป็นหญิงล้วน เป็นการแสดงที่แสดงให้พระมหากษัตริย์ดูนะคะราวนะคะที่ใช้ในการแสดงคือเรื่องรามเกียรติ์อุณรุตดาหลังแล้วก็อีเหนาค่ะ จำไว้เลยนะคะเด็กๆว่าละครในนี้นะคะ จะเล่นเฉพาะสี่เรื่องนี้เท่านั้นนะคะ เรื่องรามเกียรติ์อุณรุต ดาหรันและก็อีเหนาค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเล่นเฉพาะละครในเท่านั้น ละครชาตรีนะคะ หรือละครนอกไม่สามารถจะนำสี่เรื่องนี้นะคะ ไปเล่นได้เลย จะสรุปสมัยอยุธยาให้เด็กๆฟังนะคะว่าสมัยอยุธยานะคะมีการแบ่งประเภทของละครนะ ออกมาเป็นสามประเภทก็คือละครชาตรีละครนอกแล้วก็ละครในค่ะ มาดูสมัยสุดท้ายนะคะ สมัยธนบุรีค่ะ นักเรียนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าสมัยธนบุรีเนี่ยสมัยนี้มีช่วงอายุที่สั้นมาก จึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยมากนักนะคะ แต่จะมีก็เพียงแต่ มีมีบทพระราชนิพนธ์เกิดมา เอ่อของพระเจ้าตากสินนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ละครในมีอยู่เรื่องรามเกียรติ์ห้าตอน นั่นก็คือ หนุมานเกี้ยวนางวาลิน ท้าวรีวราชว่าความ ทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกรด พระลักษณ์ถูกหอกกบิลพัสและปล่อยม้าอุปราช และสิ่งที่สองที่เกิดขึ้นมานะคะ เกิดละครลำรูปแบบละครลำของเจ้านครศรีธรรมราช ได้รับการเผยแพร่ขึ้นมาจากดินแดนนครศรีธรรมราช จึงทำให้เกิดคณะละครเกิดขึ้นมานะคะ หลายคณะเลยนะคะ ลองมาดูว่าคณะเรื่องแรกนะคะ คณะละครไทยหมื่นเสนาภูบาล หมื่นโวหารพิลม คณะละครเขมรหลวง พิพิธวาที และก็คณะละครหลวงวิชิตณรงค์ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยธนบุรีนะคะ คุณครูขอสรุปให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเกิดเกิดบทพระราชนิพนธ์ของละครในเรื่องรามเกียรติ์เกิดขึ้นมา ห้า ตอนนะคะ แล้วก็เกิดรูปแบบละครลำของเจ้านครศรีธรรมราช หลังจากนั้นก็จะเกิดคณะละครนะคะ เกิดขึ้นมาหลายคณะเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สิ่งที่ครูเล่ามานะคะ ให้เด็กๆฟังคือวิวัฒนาการของนาฏศิลป์ไทยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดูคลิปวิดีโอแล้ว เด็กๆมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับวิวัฒนาการของนาฏศิลป์ไทยและการแสดงโขน ดูเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมสรุปลงสมุดให้ครูเกตด้วยนะคะ งั้นวันนี้ครูเกตขอลาไปก่อน และกลับไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ